แบบทดสอบความเป็นเด็กดื้อมาดูกันว่าคุณมีความเป็นเด็กดื้อในตัวมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนอื่นชูมือขึ้นมา 5 นิ้ว กดปุ่มไลค์และกดติดตามเพื่อเล่นในเกมนี้และเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยไม่ฟังแม่ ประจำเลยค่ะ เวลาที่แม่มาพูดอะไรซ้ำๆพี่นุ่นก็จะไม่ฟังเพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยดื้อมาก เอานิ้วลงถ้าคุณกินข้าวเสร็จแล้วก็ไม่ยอมล้างจาน พี่นุ่นบางทีก็เป็นนะอยากให้แม่ล้างจานให้มากกว่าเพราะว่าพี่นุ่นขี้เกียจอะเอานิ้วลงถ้าคุณเคยไม่อยากทำการบ้านฮันเน่ต้องมีคนที่ไม่อยากทำการบ้านบ้างแหละ เพราะว่าทำไม่เป็นหรือไม่ก็ไม่อยากทำเอานิ้วลงถ้าคุณเคยลอกข้อสอบเพื่อน สารภาพมาซะดีๆนะว่าใครเคยดื้อจนต้องลอกข้อสอบเพื่อนบ้าง <laughs> อย่าโกหกนะ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโกหกพ่อแม่ บางเรื่องเนี่ยเราก็บอกความจริงไม่ได้นะ ถ้าบอกไปเมื่อไหร่แล้วก็โดนตีโดนฟาดแน่ๆในทุกคนเหลือกี่นิ้วกันบ้างใครไม่เหลือสักนิ้วแปลว่าคนนั้นเนี่ยโคตรดื้อเลยอะเหลือกี่นิ้วกันบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนด้วย เพื่อที่จะดูว่าเพื่อนของคุณเนี่ยดื้อมากหรือไม่